อันนี้เป็นภารกิจ เป็นภารกิจเล่นคู่หูสุดซิ่งห้าเกมครับ น้องโอเคนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้มาพบผมฉลาม เอ็กซ์ ทู อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะพาไปดูกิจกรรมใหม่เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมนะ ก่อนที่ไปดูก็ลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะอ่า นี่ครับเป็นกิจกรรมแรกเลยนะครับเป็นปาร์ตี้ สยองฉลองฮาโลวีนนะครับ ให้เรานำโทเค็น เหรียญฝักทองนะครับมาแลกตรงที่กิจกรรมปาร์ตี้สยอง กับ กับฉลอง แลกของนะครับผมนะอ่า ผมจะแลกเป็นเอ่อเซตนี้เลย นี่ครับเป็นเซตตัวนี้อ่ายังไม่เปิด แล้วก็มีของแลก มากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะ แล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับมันยังไม่ได้เริ่มนะครับผมนะอ่า นี่ แล้วก็ส่วนฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้เป็นกิจกรรมฟรีคู่หูสุดซิ่งนะครับผมนะ อ่าผมก็จะมาสอนวิธีรับ โลโบแบบฟรีๆนะครับผมนะ อ่า นี่ครับให้เรากดเข้ามาตรงที่ ขวามือบนครับคู่หูสุดซิ่งครับผม นี่ครับมันจะให้เรา ล้านกิโลระยะทางทั้งเซิร์ฟนะครับผมนะเหมือนกับมันจะให้เราวิ่งนะครับในโหมดไหนก็ได้เล่นโหมดสร้างห้องและโซนฟรีสไตล์หรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นภารกิจเป็นภารกิจเล่นคู่หูสุดซิ่งห้าเกมครับ อ๋อมันมันจะให้เราเล่นโหมดใหม่นะครับผมนะ นี่ครับเล่นยี่สิบเกมจะได้รับโลโบเล่น สิบเกมได้รับบัตร บัตรสร้างห้องแล้วก็เล่นห้าเกมได้รับบัตรสร้างห้องหนึ่งใบเล่นสิบเกมได้รับบัตรสร้างห้องสามใบแล้วก็เล่นยี่สิบเกมได้บัตร ได้เอ๊ะได้สัตว์เลี้ยงโลโบนะครับผมนะส่วนโหมดใหม่มันอยู่ตรงนี้ไว้ทุกคน นี่ครับเราจะลองไปเล่นโหมดใหม่กัน ว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยนะครับผมนะ อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาแล้ว สัตว์เลี้ยงที่มัน เอามาให้เรามันจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เราใช้นะครับ ใช้ในตอนที่อยู่หน้าล็อบบี้ทุกคน เฮ้ย โอ้โหมาดิ อ่ามันจะก็จะให้เราเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับผมนะ เฮ้ยไม่ถึงว่ะ โอเคถึงแล้ว เอ้ยโตกโอ้โห เดี๋ยวไปเริ่มใหม่ เดี๋ยวไปเริ่มใหม่ตรงนี้โอเค มาดิเอาตกอีกแล้วทุกคนโอ้โห อะไรวะ มาดิ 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 เฮ้ย เอาโอ้โห เออ ตกอีกแล้ว ทำไมมา มาดิ มา มาดิ เฮ้ย สวย สวย มาดิ อืม โอเค เราต้องไต่ตามขอบอันนี้ก็ได้นะครับ มันค่อยไปเร็วนะ มาดิ เอ้ย อึ๊บ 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 มาดิ เราจะต้องไปขึ้นไอ้ไอ้ตัวนี้นะครับ เอ้ย สวย มาดิ เอ้ย จะตก โอเค มันให้เราทำอะไรบ้างนี่
มามาก่อนนะนายต้องให้ฉันถือหนูฉันจะ
มาดิ เดี๋ยวรอรอให้มันหมุนมา โอเค เฮ้ย เวนตา สวย มาดิ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้โห ก็อย่าลืมไปเล่นโหมดนี้กันด้วยนะครับผมนะ โหมดนี้จะเป็นสามารถเหมือนกับโหมด โหมด E A I O U เลยนะทุกคนมันจะเป็น แบบเปิดดูคนอื่นได้นะครับผมนะ อ่า โอเค เราก็ได้อันดับที่หก เราบวกแต้มสิบ แต้มผม อยู่ที่หกสิบหกแต้มนะครับผมนะ อ่า แล้วก็มันจะเป็น ระลอกสองนะครับผมนะ มันก็จะเป็นโหมดให้เราเล่นแบบยาวๆเลยอะ เออ มาดิ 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 เออ เกือบตก มาดิ มา เราต้อง ต้องใจเย็นนะครับผมนะ มาดิ เออ มาดิ เอ้ย จะตก มาดิ มา อืม อ๋อ โอ้โห โดนพัดตก โอเคจังหวะนี้แหละทุกคน เอาดิ เอาตกโอ้โห ผมจับจังหวะมันไม่ได้ เราต้องใจเย็นๆด้วยทุกคน ไปเออสวยเอา โอ้โหผมลืมดูอันนู้น เอาใหม่ทุกคน มาดิ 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 เอ้ยมาดิ มาดิ มาดิ เออ เฮ้ยนี่ทำไมอ๋อเวียนตาจังวะ สวย มาดิ เฮ้ย ขึ้นอันนี้ได้ไหมวะ อ๋อขึ้นได้ เฮ้ย โอ้โหตกเลย ทำไมวะทุกคน เราต้องห้ามใจร้อนนะครับไม่งั้นเราจะโดนไอ้ พวกนี้ตำ อืมแท่งนี้มันจะใกล้มาละ นั่นไงไอ้แมวเหมียวโดนเลย เฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งไป ไปดิเออ มาดิ มา แล้วก็มาถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเราผมจะให้มันไปออกไปทางขวาก่อนโอเค ผมต้องรีบไปแล้วทุกคนไม่มีเวลาแล้วโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เฮ้ย โอ้โหเกือบตก เอาตกเลย โอ้โห จะทันไหมเนี่ย สวย โอ้โหไม่น่ารีบเลยไม่ทันแล้ว ออกมาลูกว่า มา เร็ว เร็วเร็ว โอ้โหผมได้อันอันดับเจ็ดบวกเจ็ดแต้มนะครับ มันก็จะเป็น และรอบถัดไปนะครับผมนะผมได้ที่สี่มาทุกคน อันนี้เป็นระลอกสามถูกบทขยี้นะครับผมนะอ่า มันเป็นชื่อด่านมันไว้ทุกคน นี่ทำอะไรวะ นี่ทำอะไรล่ะ อ๋อมันจะมีแบบ เป็นของอะไรตกลงมาอะไรอย่างงี้อ่ะ มันต้องมองบนฟ้าไว้เว้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเบา โอเคเราต้องมองบนฟ้าไว้ อือหือ โอเค เอ้ยเอ้ยทุกคนทุกคนเอ้ย โอ้โหเกือบตาย อือหือ มันจะแอบหลังกล่องโอ้ย โอ้โห เกือบตาย เอ้ยเอ้ยสวย เฮ้ย เบา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหตายผมตายทุกคน เราก็ต้องรอดูเพื่อนผมได้อันดับที่หกได้สิบสองแต้มทุกคน เรามันก็จะเป็น เป็นระลอกถัดไปนะครับผมนะหรือรอบถัดไปนั่นเองเว้ยทุกคน อันนี้เป็นระลอกเกมไอเทม อะไรของมัน มา มาดิ เฮ้ยเอาไม่ทันเลยโอ้โห เฮ้ย โอเค ต้องรีบแล้ว โอ้โหทุกคน ดูเวลา
โอ้ยมาที่บ้านฉันล้างมือ
มันมีน้ำตาลเลย
โอ้โหมันเข้าไม่ทันว่ะทุกคน ผมได้ที่สิบผมได้มาสามแต้มทุกคน จบเลยเหรอวะหรือว่าเป็นรอบต่อไปโอเคครับ แล้วได้กล่องอะไรมาก็ไม่รู้ด้วยทุกคน ผมได้อันดับที่สิบครับสามสิบแปดแต้ม มันก็คือแข่งกันทำคะแนนในแต่ละ รอบนะครับผมนะ ไปทางอื่น ไปทางอื่น ไป เรามาดูกันว่ามันจะได้กล่องอะไรมานะ เออไม่อ๋อมันเป็นกล่องสุ่มโลโบกับเป็น skin โลโบแล้วก็เป็นอาหาร แล้วก็เป็นพวกตาล่าเป็น เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ได้มาสองกล่องนะ ผมก็จะเปิดเลย ได้ เพิ่มโก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ กองไฟสามวันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะก็อย่าลืมเข้าไปเล่นโหมดคู่หู สุดซิ่งเพื่อรับ skin เพื่อรับตัวละคร เพื่อเพื่อรับสัตว์เลี้ยงโลโบกันด้วยนะครับผมนะอ่าก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ goodbye โอ้พูดผิดพูดถูก goodbye